สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหนึ่งสีโชคอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ เป็นพระสังกัจจายน์นะครับ รุ่นรวยรวยรวยนะครับ เป็นพระสังกัจจายน์หลวงพ่อคูณนะครับ ด้านล่างนะครับ พี่ก็จะเป็นกลีบดอกบัวนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ๆดูใกล้ๆนะฮะ ด้านล่างนะฮะจะเขียนว่าพระสังกัจจายน์ รวยรวยรวยนะครับ ใครบูชาไปก็จะมีแต่ความรวยนะฮะอันนี้ของหลวงพ่อคูณกล่าวไว้นะครับ พี่ไม่ได้ผมกล่าวนะครับ ตัวสังกัจจายน์นะฮะก็จะเป็นสังกัจจายน์นั่งบัวนะครับ แล้วก็มีถุงนะครับ ถุงเงินนะครับ ถุงทองนะครับ พุงก็จะรูปร่างอ้วนนะครับ หุ่นก็จะอ้วนนะครับ นมผมเกศพนะครับ หน้าตาอิ่มนะครับ ส่วนมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนว่านะครับ วัดบ้านไร่ แล้วก็อจุดนะครับ ด่านขุนทดนะครับ แล้วก็ตามด้วยปีนะครับ ปี25 2538นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะฮะมาดูใต้ฐานกันนะครับ องค์นี้ฐานก็จะกลวงนะครับ ฐานก็จะเป็นการหล่อนะครับ การหล่อ รูปแบบใหม่นะฮะจะไม่มีการอุดดินไทยหรือดินฝรั่งนะครับ แบบนี้ก็คือการหล่อขึ้นรูปนะครับ การหล่อขึ้นรูป แล้วก็นำมาขัดแล้วก็มาทำผิวนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าพี่ท่านใดมีนะครับ ผมหนึ่งสีโชคยินดีรับเช่านะครับ ยินดีรับเช่า หน้าตัดนะครับ หน้าตัด 5 นิ้วนะครับ นับตั้งแต่ขอบเข่าขวานะครับ จนถึงเข่าซ้ายนะฮะหน้าตัดจะมีความยาวนะครับถึง 5 นิ้วนะครับ ถ้าบางคนไม่เข้าใจว่าหน้าตัดกี่นิ้ว ให้นับจากหัวเข่าขวาไปถึงหัวเข่าซ้ายนะครับ พี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับถ้าอยู่ที่บ้านใครหรือว่าไม่มีใครที่แบบว่า จะปล่อยนะครับมาหาผมได้นะครับ หรือไม่อยากตั้งไว้ที่บ้านให้ผมไว้ให้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาให้ผมรับเช่าผมยินดีนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับ แอดมาเลยนะครับ คือ @koon นะครับ168นะครับ หรือถ้าพี่ท่านใดสะดวกนะครับ ไปที่ร้านผมก็ได้นะครับ อยู่พันทิพย์งามวงวานนะครับ ชั้น 3 นะครับ ชื่อตู้ A23 นะครับ วันนี้นะครับหนึ่งสิทธิโชคก็ขอลาพี่ๆเพียงไปเท่านี้นะครับ ขอฝากด้วยครับ สวัสดีครับ